สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Wild Life of the World ครับวันนี้แน่นอนเลยว่าสาระดีๆข่าวสารเกี่ยวกับสัตว์ทั่วทุกมุมโลกผมนำมาฝากแล้วก็เสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมพร้อมกันนะครับและแน่นอนวันนี้ผมอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตครับอยู่กับความชุ่มฉ่ำแบบนี้แต่เรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมชุ่มฉ่ำกว่าครับเพราะว่าเป็นเรื่องของมหัศจรรย์ของการให้กำเนิดแต่จะเป็นกำเนิดสัตว์อะไรนั้นไปชมภาพพร้อมกันเลยครับ มหัศจรรย์การเกิดนี้เกิดขึ้นในเมืองฮอนโนลูลูในรัฐฮาวายครับเมื่อสำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากประเทศสหรัฐอเมริกาว่าโลมาเพศเมียวัย สิบสอง ปีของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งหนึ่งในฮาวายให้กำเนิดลูกน้อยเพศเมียซึ่งดูเหมือนลูกโลมาน้อยจะจำแม่ได้ทันทีที่ออกมาลืมตาดูโลกครับนายฮูลิโอโรโคเลวินผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโลมาเควสฮาวายที่หมู่บ้านฮิลตันไวโกลากล่าวว่าเจ้าหน้าที่ทำการบันทึกวิดีโอคลิปการให้กำเนิดลูกตัวแรกของแม่โลมาเคโอซึ่งอาศัยอยู่ภายในบึงขนาดใหญ่ที่ขุดขึ้นเป็นพิเศษที่อนุญาตให้ผู้เข้าชมสัมผัสและว่ายน้ำไปพร้อมกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้ได้ครับหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องเฝ้าสังเกตพฤติกรรมและความเคลื่อนไหวของลูกโลมาอย่างใกล้ชิดตลอด สามสิบ วันแรกเลยทีเดียวครับเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่จะบ่งชี้การมีชีวิตรอดในอนาคตของโลมาตัวน้อยด้วย โดยจำเป็นต้องมีการจดบันทึกอย่างละเอียดที่สุดครับทั้งนี้จากสถิติที่ผ่านมาอัตราการรอดชีวิตของลูกโลมาที่ถือกำเนิดจากการให้กำเนิดครั้งแรกของแม่โลมามีเพียงร้อยละห้าสิบเท่านั้นอย่างไรก็ดีครับหากแม่โลมาให้กำเนิดโดยได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากผู้เชี่ยวชาญอัตราการรอดชีวิตก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเป็นลำดับเช่นกันซึ่งปัจจุบันกว่าร้อยละเจ็ดสิบของโลมาที่อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือให้กำเนิดลูกท่ามกลางการดูแลใกล้ชิดของเจ้าหน้าที่สวนสัตว์หรือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องชื่อของสมาชิกใหม่ประจำพิพิธภัณฑ์นายเลวินกล่าวเพียงว่าจะรอให้โลมาตัวน้อยมีอายุครบหนึ่งเดือนก่อนจึงจะเริ่มคิดถึงการตั้งชื่อ และตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณหมอการเลขากุลครับสัตวแพทย์ประจำองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับคือผมติดตาอยู่เลยภาพการให้กำเนิดแล้วมันน่ารักมาก
ใช่ครับ
นะฮะ ต้องถามก่อนโลมานี่มีถิ่นกำเนิดอยู่ใน ส่วนไหนของโลกครับ
โลมานะครับก็จะอยู่ทะเลนะครับ ก็คือจะพบได้ทุกมหาสมุทรในโลกเลยครับ
ครับ โอ้
แต่ละชนิดพันธุ์ก็จะกระจายแตกต่างกันออกไป
ครับ น่าสนใจ
ในเมืองไทยนะครับ ก็มี
นี่เหมือนกันนะฮะ
ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยครับ
ครับ โอ้โหไม่งั้นก็หาดูไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ไม่ยากครับ
วันนี้คุณหมอจะพาผมมาดูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับงั้นตามผมมาเลยครับ มาดูแมวน้ำของเขาดินกัน ทางนี้เลยครับ
เดี๋ยวนะ อยากดูโลมากลายเป็นแมวน้ำ งง ตามไปก่อนดีกว่า คุณผู้ชมครับผมก็ยังสงสัยครับคุณหมอครับ
ครับผม
ว่าผมอยากดูโลมาแต่คุณหมอพาผมมาดู water cat ซะเนี่ยครับ
แมวน้ำครับ
เอาแมวน้ำเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วจริงๆไม่เรียกเรียกแมวน้ำ
แมวน้ำครับเหตุที่พามาดูแมวน้ำเพราะว่าเขาดินไม่มีปลาโลมา
ครับ อ๋อ
มีแต่แมวน้ำ
โอ้โหเอา เอาเป็นว่าเดี๋ยวมารู้เรื่องโลมากันด้วยก็ได้นะเพราะว่าจริงๆโลมาเนี่ยน่าสนใจ
ครับผม ใช่
นะครับ
เหตุที่พามาดูแมวน้ำเพราะว่าแมวน้ำกับโลมาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกัน
อ๋อปกติแล้วโลมาในธรรมชาติ การที่จะออกลูกเนี่ยออกมาคราวละกี่ตัว
ออกลูกครั้งละตัวครับ
ครับ
โดยหลังผสมพันธุ์นะครับ
ครับ
ก็จะตั้งท้องประมาณหนึ่งปี ใช่ครับ
มากกว่ามนุษย์อีกนิดนึง
ครับคือมันไม่ใช่ปลาเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนมก็ออกลูกครั้งละตัวนะครับแล้วเมื่อออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
โลมานั้นก็จะต้องรีบขึ้นไปหายใจ
ครับ
ไม่มีเหงือก
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องขึ้นไปหายใจทุกสามนาทีโดยประมาณ
ฉะนั้นพัฒนาการของโลมา มันเป็นยังไงฮะคุณหมอเริ่มต้นมา
ครับก็หลังจากผสมพันธุ์กับตัวผู้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะ คลอดภายในหนึ่งปี
ครับ
พอคลอดแล้วเนี่ยก็จะต้องรีบขึ้นไปหายใจ
อือฮึ
แล้วเหมือนกับสัตว์เลี้ยงด้วยนมชนิดอื่นๆนะครับโลมาก็จะต้องดูดนมแม่
ครับ
ครับ
โอ้ไม่น่าล่ะที่เห็นในคลิป เมื่อต้นรายการเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าแม่ก็พยายามที่จะดันลูกขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ไปหายใจให้ไปหายใจ
แม่จะพยายามดันลูกขึ้นไปหายใจนะครับแล้วก็พอลูกเริ่มแข็งแรงก็จะว่ายตามแม่
ครับ ครับ
จะอยู่อาจจะอยู่ข้างบนบ้างข้างล่างบ้างเพราะว่าถ้าการว่ายตามอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
มันจะช่วยทำให้ลดแรงเสียดทานของน้ำทำให้ว่ายได้โดยไม่เหนื่อย
อืม ครับ
เหมือนกับนกเวลาบินเป็นฝูงใช่ไหมครับก็จะเป็นตัว
ครับ
วี
ครับ
ปลาก็เหมือนกันครับ
โลมานี่ลักษณะของการอยู่ร่วมกันของเขาเนี่ยอยู่กันเป็นฝูงหรือว่าอยู่กันเดี่ยวๆนะคุณหมอ
ใช่ครับ โลมานะครับก็จะอยู่ร่วมกันเป็นฝูงนะครับ
ครับ คือลูกก็จะไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งไม่ทิ้งแม่
ใช่ครับลูกก็จะไม่ทิ้งแม่ลูกเนี่ยอยู่กับแม่ถึงสองปีใช่นะครับ
โอ้โห
ใช่ครับคือเอ่อใช้เวลาประมาณหกเดือนกว่าจะเริ่มเปลี่ยนจากนมอย่างเดียวนะครับ
ครับ ครับ
เป็นกินอาหารแข็งบ้างกินปลาแต่ก็ยังดูดนมจนถึงเกือบสองปีแล้วก็อยู่อาจจะอยู่กับแม่นานกว่านั้นคือสามปี
ครับ อืม ครับ
ครับถึงจะแยกออกไปฝูงอื่น
ลักษณะนิสัยของเขานี่เป็นยังไงครับคุณหมอ
ครับผม ลักษณะนิสัยนะครับก็เป็นสัตว์ที่ฉลาดอยู่กันเป็นฝูงนะครับแล้วก็สื่อสารกันด้วยเสียง
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็กินปลาเป็นอาหาร
ผมเห็นใน ธรรมชาติเคยพบอยู่ครั้งหนึ่งโลมาอยู่เป็นฝูงแล้วก็ขึ้นมาเล่นกับมนุษย์แล้วเราก็เห็นว่าโลมากับมนุษย์นี่เหมือนคือเขาจะคอยช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยจริงๆแล้วโลมาเนี่ยเขารู้โดยสัญชาตญาณที่เขาจะช่วยเหลือเราหรือว่ายังไงฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เขาเป็นสัตว์ที่ฉลาดครับ
อือฮึ
คือสัตว์ที่อยู่เป็นฝูงและมีการสื่อสารอย่างเงี้ยจะเป็นสัตว์ที่ฉลาด
ครับ อือฮึ
แล้วก็เขาก็ การที่อยู่เป็นฝูงเนี่ยมีการช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เข้าใจว่ามันมีความรู้สึกร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผู้อื่นด้วย
อ๋อ
ก็รู้ว่าเวลาคนนี้กำลังจมน้ำก็จะไปช่วย
ครับ
ก็อย่างที่ คุณวามเห็นใช่ไหมครับพอลูกเกิดปุ๊บเนี่ยแม่ก็จะพยายามดันลูกขึ้นมาให้หายใจ
ครับ
เช่นเดียวกันก็มีเรื่องเล่าหลายครั้งเลยครับที่มีคนจมน้ำแล้วปลาวาฬก็ปลาวาฬหรือปลาโลมาเนี่ยช่วยดันคนขึ้นมาให้หายใจ
อ่าฮะ ครับ อ๋อ แต่วันนี้เราต้อง บอกว่าโลมากับวาฬเนี่ยจริงๆก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งคู่เลยครับแล้วก็ไม่ได้แบ่งแยกชัดเจนเป็นคำเรียกเฉยๆนะครับจริงๆก็คล้ายกัน
ครับ อ่าฮะ ครับ เราจะพบโลมาได้ ในส่วนไหนของโลกบ้างฮะคุณหมอ
พบได้ตามน่านน้ำทะเลทั่วโลกเลยครับ
อ่าฮะ ทั่วโลกเลยนะ
ทั่วโลกเลยครับ
อือฮึ
สำหรับในเมืองไทยเนี่ยพบทั้งทางฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามัน
ครับ
ครับซึ่งถ้าอยากจะชมโลมานะครับขอแนะนำว่า สำหรับคนกรุงเทพก็อาจจะไปดูที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ อ๋อ อู้ใกล้ๆนี่เอง
ปากแม่น้ำบางปะกงครับ
ครับ
จะมีโลมาอิราวดีนะครับที่จะมาเนี่ยช่วงใกล้ๆนี้แหละครับก็คือเดือนพฤศจิกาจนถึงมกราคมกุมภา
ครับ อ๋อ โอ้ไปได้เป็นช่วงด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อือฮึ
คือมันจะมาเป็นช่วงเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ช่วงหน้าหนาวน้ำทะเลจะหนุน
ครับ
สูงนะครับแล้วก็จะมีปลาดุกทะเลซึ่งเป็นอาหารโปรดของปลาโลมาอิราวดีเนี่ย
อืม ครับ
ขึ้นมาเขาก็จะมาที่บริเวณปากน้ำเพื่อมากินอาหารเหล่านี้
อืม อ่าฮะ อืม
แล้วก็ผู้ชมนะครับก็สามารถเช่าเรือ
ครับ
ให้พาไปชมโลมาได้
อ๋อ และในธรรมชาติหรือว่าในการเพาะเลี้ยงเนี่ยโลมานี่สามารถที่จะอยู่ได้ยังไงในการเพาะพันธุ์โลมา
ครับ ครับ
ทำได้ทั้งสองอย่างเลยป่ะครับ
ก็ ภาพคลิปโลมาที่เราดูกันเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นโลมาในที่เพาะเลี้ยงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เพาะเลี้ยงได้เป็นบางส่วนนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยมันเป็นสัตว์ที่ต้องการพื้นที่หากินขนาดใหญ่นะครับก็เลยทางสวนสัตว์ก็เลยไม่ได้นำมาเลี้ยงนะครับก็เลยมีแต่แมวน้ำ
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ อืม
สำหรับโลมาเลยขอแนะนำให้ไปดูในธรรมชาติดีกว่า
อ่ะแต่ถ้ามาสวนสัตว์ดุสิตก็ต้องมาชม
แมวน้ำครับผม
แมวน้ำนะหรือว่าซีลไม่ใช่ water cat
<laughs>
โอ้ ถือว่าวันนี้เนี่ยสวนสัตว์ดุสิตมีโชว์
ครับผม
นะครับและสามารถที่จะมาดูนิสัยใจคอของแมวน้ำได้ที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ในสวนสัตว์ต่างๆทั่วประเทศล่ะครับคุณหมอมีแมวน้ำทุกที่เลยป่ะครับ
ครับ มีครับที่โคราชก็มีนะครับและที่เชียงใหม่ก็มีเช่นเดียวกันครับแล้วก็สงขลาก็มี
อืม ครับ อ๋อโอ้โหคุณผู้ชมครับไม่ได้ดูโลมาไปดูในธรรมชาติแต่ไม่เป็นไรในสวนสัตว์เนี่ยก็มีแมวน้ำไว้โชยเหมือนกันครับแล้วก็การเรื่องของลักษณะนิสัยใจคออะไรต่างๆมันก็ใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
ไม่เหมือนกันซะทีเดียว
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
นะครับ <laughs> อ้าวแม่วันนี้ก็ถือว่าได้เปิดโลกความรู้ในเรื่องของโลมาทำให้เรารู้จักโลมามากขึ้นและครั้งหน้าคุณผู้ชมห้ามเรียกปลาโลมานะครับต้องเรียกว่าโลมาเพราะโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอการเลขากุลครับสัตวแพทย์ประจำองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ
สวัสดีครับแม่คุณผู้ชมครับรายการ Wildlife of the World ได้รวบรวมเอาเรื่องราวสาระน่ารู้ชีวิตเกี่ยวกับสัตว์ทั่วทุกมุมโลกแล้วก็รวมถึงข่าวสารที่เกิดขึ้นในโลกนี้มาฝากคุณผู้ชมแบบนี้แหละครับพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ